คลิปวิดีโอนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮาก็มารับดูรับชมสถูปรูปพระเจดีย์เนาะ พระธาตุเจดีย์ธรรมมุณีศรีรัตนะ อันเป็นธาตุพนมบรมเจดีย์จำลองที่วัดศรีทรงธรรม เฮาก็มาเบิ่งความสวยงามของพญานาคราชเนาะ บันไดพญานาคราช และก็เบิ่งองค์พระธาตุพนมจำลองอันนี้ หรือพระธาตุเจดีย์ธรรมมุณีศรีรัตนะ พ่อแม่พี่น้อง ชื่อจริงเพิ่นอีหลีเด้นี่ ที่ครูบาอาจารย์เพิ่นตั้งเอาไว้ เฮาก็สิเห็นลายของหางนกยูงทองเนาะ เกี่ยวกับพระปริตรนกยูงทอง ครั้งเมื่อองค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าของเฮาเคยเกิดเสวยพระชาติเป็นพญานกยูงทองนั่นเองในชาติหนึ่ง และก็สิมี